เอ๋มิราชีวิตพลิกเตรียมขึ้นแท่นเป็นนางเอกร้อยล้าน รวดเร็วทันใจแฟนๆเลยทีเดียว หลังเอ๋มิราที่ล่าสุดได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอก เอ็ม วี ไปเป็นที่เรียบร้อย โดยนายประจักษ์ชัยไหทองคำนายห้างไหทองคำเรคคอร์ด หลังจากเปิดตัวเอ๋มิราร่วมแสดงในมิวสิกวิดีโอเพลงดนไป ที่มีความหมายว่านานหรือยังของสาวนิวเตยนั่นเอง โดยนายห้างประจักษ์ชัยได้ไลฟ์สดบรรยากาศการถ่ายทำ เอ็ม วี พร้อมทั้งบอกด้วยว่านอกจากเข้ากับกระแสแล้วยังตรงกับชีวิตของใครหลายๆคน นอกจากนี้นายห้างประจักษ์ชัยก็ยังโพสต์ภาพผ่าน Facebook ส่วนตัว พร้อมกับระบุอีกด้วยว่าดนไปเพลงมามืดกับปรากฏการณ์ร้อนแรงจากรายการโหนกระแส นำแสดงโดยเอ๋มิรา พร้อมทั้งยังเผยภาพ เอ็ม วี แคสตัวแสดงออกมาเป๊ะเวอร์ โดยนายห้างได้ชื่นชมฝีมือการแสดงของเอ๋ด้วยว่า แสดงเก่งมากเหมือนมืออาชีพเลย ร้องไห้จริงทำอารมณ์ได้ไวมาก ถามว่าทำไมบิ้วได้ขนาดนี้เพราะเอารูปลูกชายให้ดู คิดถึงลูกมาก ร้องไห้หนักมาก นอกจากงาน เอ็ม วี แล้วประจักษ์ชัยยังได้ให้เอ๋มิราเข้าห้องอัดเสียง ใส่เพลงแรกในชีวิต ชื่อเพลงว่าฟ้ามีตา เตรียมลงจอที่ช่องเอ๋มิราชแนล ซึ่งก็ได้มีแฟนเพลงมาคอมเมนต์กันเชียร์รัวๆ ว่าเตรียมเป็นนางเอกร้อยล้านวิวแน่นอน และบางส่วนยังคอมเมนต์ถึงเพลงฟ้ามีตา ที่สาวเอ๋มิราเป็นคนขับร้อง ซึ่งเข้ากับเรื่องราวชีวิตของเธอเป็นอย่างมาก ซึ่งแฟนคลับก็ได้เชียร์ให้เพลงนี้ถึง สามร้อย ล้านวิวกันเลยทีเดียว งานนี้บอกได้เลยว่ามามืดจริงๆ กับเพลงดนไป ที่กำลังจะออนแอร์ให้แฟนๆได้รับชมในวันนี้นั่นเอง